สันติอยู่ในสนามบอมา
เพชรพลังหนุ่มศรีธนนชัยบิ๊กเบิ้มครับ
รวมด้วยช่วยกันกันนะสันติ
บนฐานครับ ต่อสายเรียบร้อยครับ
สร้างก็จะเปิดขึ้นหลายหลาย พี่น้องแฟนเพิ่นเตี้ยเพิ่นบาดเจ็บมานี่ระนาดมาหลายนะครับเงินจะ
เพชรพลังหนุ่มนครอินฟ้าครับ
นครอินฟ้า ศรีธนนชัย ตุงดง
3 2 1ไป
เบิร์นไป เบิร์นไป
ไปลูกมา ดันไป
โอ้ยที่นี่เลยครับ
บานนครอินฟ้า
ไปได้สบายมาก
หลุดกันในจังหวะสุดท้าย เบนโย
การเดินทางดี ล่างไปลูกล่างมา เลขสูง ล่างมา สมควรแล้วแกเวลาโย
โอ้ยท่อสุดยอดเลยครับ
อ้าวงาม
งามคักครับ จังหวะสุดท้าย
หางดี
หางดีครับ
เดินกันไปนั่ง
กำลังตอนนี้กำลังใน270ท่าน ดูด้วย ให้ความสนใจด้วย80 85เลขสูง
นี่เครื่องก่อนสามก่อนเนี่ยกันนี่ เหมือนเขาท่าดู
คอยโยกคอยเอียงเข้าฝาขาว เบิกทาง
ส่วนตัวเขาช่องน้ำเงิน แล้วก็สีขาวเข้มๆท่าน
300ผ่าน
ตอนนี้ฝ่าขาวๆเข้มๆนั่นเด้อหัวด้านขวาหันด้านซ้ายครับ หลุดรอดมาจะเป็นทองน้ำเงินแล้วก็จะมีขาวเด่นๆนั่น20ผ่าน
ไปไกลนะครับ
ให้ความสนใจมาก
ครับงามบ่ ลัดไปไม่ไปแล้วนะครับ
ๆคอยโยกคอยหมุนเข่าผ่าขาวเข้มๆท่านถึงจุดน้ำเงินในผ่าขาวเข้มๆมันเด้อ
รอเวลาเลยครับ
40ผ่านครับผม 40 80ดีอยู่ไหวอยู่
40 80 ไหว
ด้านซ้ายของขาวจำ
ไหวนะครับ40 80
ตรงนี้จุดน้ำเงินในฝาขาวท่าน
เบา อ่ะ
60ผ่าน
ครับสรุปแล้วเลขหมวดที่กำกับกันไว้ กับกินก้อนบังท่าน
ครับผม
กินก่อนบังนะครับ
อยู่ในโล่งเป็นโล่ง
ลงเป็นลงครับแต่วิครับ
โล่งเป็นโล่ง ได้หมดทุกวิทุกคะแนนท่าน บังไฟชนะหาวิแพ้หาวิอยาวากัน เพราะว่ามันโล่งท่าน
นะครับ
390ผ่านไป
ชอบมะขามหวานมั้งครับ
เส้นดำหนาๆแล้วก็จะมีเส้นขาวจ้ำๆท่าน แล้วก็เส้นดำแล้วก็จะมาจุดขาว ตามลงมา เห็น408
408ครับ
ตั้งนี่ตั้ง
พร้อมแล้วครับมาเจริญครับ
คืออย่าง
ลุงวุฒิขวาว มาเจริญมาเจริญคนคือเต็มฐานเลย
มาเจริญครับมาเจริญพร้อมครับ
หมอนี่ดอกทีมงานลูกหลานเพชรพ้นขวาว กับเป็น
มาเจริญครับ
ตามคิวตามลำดับยุมาตรฐานนะครับ
รอรุ่นครับมาเจริญ
สายลงมา
โอ้ยว่า
ที่นี่เลย
อัน ก็ขึ้นดีขึ้นงามคือบังไฟสอหลัดพระวงศ์
ไปได้นะครับ มาเจริญครับ
เขามีในจังหวะสุดท้าย
เอาเมฆก่อนไงนะครับ เราโพนะครับ
มาทั้งหลายนะครับ
โพนะครับมาเจริญครับ
กำลังได้350
รุ่นครับ
54 ร้อย
หวานเจี๊ยบ
บอกมาอยู่
54 ร้อยหวานเจี๊ยบครับ
เอ้ยโอบาทดอกจังไดจังล่างมันค่อยดีครับเนี่ย
บอกว่านอ หาเพียงนี่บอกว่านอ
กับพี่น้องเพื่อนแท้นะครับช่วงที่รอกับมันพานละละนายกับมันพานละละบอกไฟข้างบน เงิน 32,000 น้อยๆนะครับ ทางหนุ่ม พ้นขวาว กับคนอยากร่วมสนุกกับพี่กับน้องเงินตรงนี้80เพียง80เพียง เป็นบังไฟบังแรกของลูกหลานนะครับ คุยกัน
410ผ่าน อีก20วิ บายมา
กับพี่น้องผู้เล่นเพียง30แต่ก็ต้องเสียใจเด้อผู้เล่น50 400ก็เสียซ้ำเจ้านั่นละ
30ผ่าน400นะ ครับผม โอ้ย
รอเวลาเลยครับ
คอยลดระดับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ ตามลงมา452
452ครับ มาดเจริญ เขื่อนพ้นเขาทานครับ แอ๊ดเทวดาครับ
ครับทางพ่อค้าบักมังคุดเป็นตัวละสามมาบอกว่าคนซื้อแล้วนะโง่แล้ววะ มันมาสุกกันยังอยู่ซื้ออยู่แล้ววะข่อยก็มาขายตามมันข่อยซื้อแล้ววะแมนขึ้นระเบ้า คนไปซื้อนี่โง่นะครับ
บางแค่ มาดเจริญปิยสุขอบฟ้าเพชรลำฟ้าสอสว่าง
สอดต่อเลยครับ แอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดาชัยเมฆาน้องนิวตันนุ่มราศี
ถอดมงคลครับแอดเทวดาครับ
กับนี่คือบังไฟ ทำการจุดอื่นนะครับทั้งหมด22บัง
เบิงลำโตครับ การแต่งตัวครับของแอ๊ดเทวดาครับ พร้อมแล้วนะครับแอ๊ดเทวดาครับ มันหมานครับ แอ๊ดเทวดาครับ พร้อมครับ
ลงซาซาตกไกลๆดีหลาย ขอทีมงาน
แอ๊ดเทวดาครับ
แอดเทวดา
90 30ครับมาลงกันครับ
คุณ อัครพงษ์บุญยิ่งจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป
ไป
ไป ล่มๆนะครับ
ครับมือนี้
ไปล่มๆองศาเก่งนะครับ
กับบอแน่นนะครับมือนี้บอแน่นนะ
องศาเก่งนะครับนี่
มือนี้บอแน่น เป็นโหสี ลม ไหล นะเบิ่งกันไปนะ ครับขึ้นอยู่กับองศานะครับ
ขึ้นอยู่กับองศาเด้อท่านเด้อ ดูกันไปเรื่อยๆครับแอ๊ดเทวดา ระบบการเผาไหม้ทำงาน เลข90เลข430นี่โอ้โห
หางดี ดูที่ระดับ เบิ่งกันไปท่าน
โอ้ยเบิ่งกันไปครับ
ควันยังติดตลอด
ควันยังติดเรื่อยๆครับ
เอาไฟเปิด
ดูกันที่ระดับครับ
ควันยังติดมาตลอดเด้อท่านเลย ระดับพ่อหรือไม่กับตัวเลข90เผาละกะมี ดัน อยู่นิดนิด กับตัวนี้กำลังได้110 วิท่าน
เดี๋ยวสิถอยให้พี่น้องเบิ่งระดับนะครับเนาะ
กับทีมงานออกไปข้างนอกได้เด้อออกไปยืนเบิ่งข้างนอกได้
นี่ครับระดับประมาณนี้ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งเลยท่านมา รับรองว่าเห็นหมดทุกวิท่าน
ครับ
รอนะครับรอนะครับ
ไปจุดปุ่นเลย
บั้งไฟออกจะไปไกลนะครับ
ทางในดอมผู้ ยางเร็วไปไวตาดีเข้าไปเบื้องน้ำ
รอนะครับ
ท่านดูกันที่ระดับเลย
อ้าว เป็นมาตัวน้อยๆนะครับ
เครื่องฝาขาวไล่บาง
230 ผ่าน นะ
230ผ่านครับ
นี่ บ่อธรรมดา
ส่วนตัวเขาฝาขาวไป
4 นาทีผ่าน
4 นาทีผ่านไปครับ
ขาวหนาๆด้วยท่านเด้อ
นะ
ให้ความสนใจมากๆท่าน
ตัวหน่อยนะครับ
เบา หัวด้านซ้ายหางด้านขวา หัวด้านขวาหางด้านซ้ายพลิกไปใส่มาอยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้270ผ่าน หลุดลอด
ช่องน้ำเงิน
กับหลุดลอดจากขาวเป็นช่องน้ำเงิน นะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ85 90ผ่าน
เชิงขาวเป็นแก้ ขอลังเมฆนะครับขอลังเมฆได้นะครับ
300 ไอ้ จ้องไปเลยนะฮะจ้องไปเลยท่าน จะหลุดรอดออกมา ออก
ออกมาแล้วออกมาแล้วท่านรอง
มาแล้ว นะ เบิ่งกันไป
บั้งไฟไปไกลนะครับ
กับพี่น้องดำเฉียงนะ เครื่องโต้เข้าไป เนี่ยดำเฉียง หลุดรอดออก
เบิ้งเส้นดำๆนะท่านเด้อ
ครับชัดเจนตลอดนะ ดำขีดยาวๆนะครับ
เส้นดำครับ
ดับหลุดรอดออกมาด้านซ้ายของดำตึ๊กๆนะครับ
สุมให้เบิ่งเลยครับ เห็นบ่เนาะครับ
ก็บอกไม่บังนี้
อยา โอ้ก้อนท่าน
บังไม่บังนี้ผมบอกพี่บอกน้องว่า แพ้ บ่เป็น
ครับ
แพ้
กับแพ้
บ่เป็นครับ
บ่เป็นเบามากๆนะครับ
แต่ก็รอเวลาครับ
ขอ70แล้วท่าน จากดำมานานเป็นขาวเป็นแก้วครับ
ครับ
เบาแต่ที่พาไป
80ผ่านไปครับ
คอยโยกคอยลงมาลงไปเรื่อยๆเห็นน้ำกันต้องถูกขู่ถูกคนท่าน ตามลงมา395นะชัดเจนทุกคนนะครับ
395ครับ
คือเอา
กับเนื้องัวน้อย เนื้อเด่นเนื้อเต้นดึบๆนะครับ
ล็อกไม่ต่อนะครับ
นะ
9โพเแดง
มา
จากยางชุมน้อยครับ
ขอทีมงาน
เก่าโพแดงครับ
บ่เป็นอย่างดอกนายบ่เป็นอย่าง เก้าโพแดง จงโชคดี
3 2 1ไป ไปเลยจ้า
ไปดีไปงาม
นี่คือแชมป์ปี67
นี่แหละครับแชมป์ปี67ครับ
สนามนี้ละ นี่เลยมันจะฝ่าร้อยมาคักเด้อ
แชมป์ปี67ครับ เก่าพ่อแดง เอาละครับ รอบโพนะครับ เมฆหนาซะเหลือเกินครับ รอครับ
เบิ่งกันไปนะ
สุดยอดของหนังหางนั่น นี่เท่าที่ร้อยโต
260ผ่าน เลขที่คุยกันกำกับกัน เขียว
ลำนี้เท่า ให้เบิ้งฝาขาวทรงมกไว้ได้ทันเด้อเพราะตอนนี้เมฆเท่าที่ไหลมันไหลอัดนะครับ เดี๋ยวออกมาดอก เบียด400
รอเวลาจริงเลยนะครับ
เบาครับ
โอ้
ดำเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับ
เมฆดำหนาอาจไหลอัดเข้ามาเลยทันเลย
แล้วก็สิมาจุดขาวแจ้งไล่ขวาง ผ่านตัวลงมา ตามลงมา ตึง400พอดี
400 พอดีครับ
นะ สุดยอด